ประตูหน้าต่างที่ใช่ของเพื่อนๆเป็นแบบไหน กันเสียงดีป้องกันความร้อนได้ หรือบานกว้างใหญ่แบบนี้ที่นี่มีให้มากกว่านั้น อยากมีบ้านโว้ยวันนี้แอดอยู่ที่งานสถาปนิก 67 กับบูธ Windsor ที่เขาขนประตูหน้าต่างมาให้เราสัมผัสจริงแบบจุใจถึง 2 ชั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นงานแบบไหนเขาก็ออกแบบได้ตอบโจทย์ทุกสไตล์ สมกับเป็นแบรนด์ผู้นำประตูหน้าต่างไวนิลที่มีประสบการณ์กว่า 25 ปี ซึ่งไฮไลท์ของงานนี้คือ Signature Pro ที่ทำความกว้างได้ถึง 5.6 เมตร และสูงสุดได้ถึง 3 เมตร เหมาะกับคนที่อยากได้ความโปร่งโล่งสบายใกล้ชิดธรรมชาติ และยังเปิดตัวดีไซน์วงกบ Right X10 ขนาด 10 เซนติเมตรเรียบเสมอกับผนัง และมีความโมเดิร์นดูสวยงาม ที่สำคัญยังมีมุมให้เราได้พิสูจน์คุณสมบัติ Ultimate Protection ไม่ว่าจะเป็นจุดทดสอบการป้องกันความร้อนที่วัดกันไปเลยว่าเขาเจ๋งจริง ร้อนน้อยกว่าด้วย Heat Protection และห้องทดสอบความเงียบที่แอดว้าวมากเงียบจริงทุกคน มีคุณสมบัติ Noise Protection ช่วยป้องกันเสียงรบกวนได้ถึง 32 เดซิเบลเลย แถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะถ้าเราติดตั้งวิน